ไปใกล้เจ๊แสดงว่าหา
สบายดีพี่น้องสาวจอยพี่ชายสาวจอย
สวัสดีพี่น้อง
จะไปสบายพี่น้อง เจียวเกาเหลา
สบายดีพี่น้อง
มาโฮมกันอยู่เพื่อนเจเกาเหลา ที่ไปสบายพี่น้อง กำลังเกียมพร้อม
เฮ้ยเกี่ยว
ปิ้งสุกเลย
เรื่องขาปิ้งไก่ขาเสียมกับบัวมั่ง
ป้าดนับเงินเสร็จยังมันสิจกให้ผู้ใด
เอาที่แจกเงินมานี่
ป้าดโธ แจกว่าแจกให้แต่ผู้เดียว
เงินบ่แม่
เอาละห่อเขาแล้วนะมึง
เอาก็ กินกินตั้งเขาเศร้าเขาเพลนเนาะกินอยู่ป่า
ที่ไปห่อกับไข่ไก่บ่ได้ได้ เอาน้องว่าพี่เรียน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 ขนมเอาเบอร์
เฮ็ดยังเอาเบิดเฮ็ดก็เอาเฮ็ด
ไปขับทำไมก่อน
จังหวะเจเกาเหลาพาไปเดี๋ยวกันพาไปจะไปทางไหน
ไปเลยน้ำรักกับแม่
กำลังสิไปแล้วพี่น้องกำลังเตรียมเสบียงอาหาร ใครอยากได้ยังก็เอา มีปิ้งไก่มีไข่ มีเพียบพร้อม <coughs> แล้วพี่น้องบ้านกระทา รุ่นเบิงตอนไปซับผลจักสิได้ยังมีเห็นยังเอาอันนั้นพี่น้อง เห็น เฮ็ดก็เอาเฮ็ด แมงกะโนนก็เอาแมงกะโนนเฮ็ดยังเอานั่นพี่น้องเลย ไปทาเบิงน้ำกันอยู่ป่าพุ่นแหละ ได้ลงที่
เฮีย มาใกล้กู
เอาพวกเจ้าแสดงคุ้มทาง
คนลงทางบาบุญเพ่งไปนำเอา
ปิดทางยังใครเขาต่อยเห็นห้อยโหลด เห็นละโงกตามทางมาก่อนก็บ่เห็น
เข้ากระจอดเก็บคือกัน
ได้นะใส่
กลางทางนี่แหละ
ในเฮ็ดปวกเรา
สองดอก
อืมเฮ็ดปวก
ได้ไปหาพี่น้อง
อืมเฮ็ดปวกออกเนาะโคก
ไปแต่เช้าบ่นี่ ได้จักหมู่
สอง
หมูมันบ่อยากใหญ่ปานใดเนาะ
เออมันแห้ง
เออ มาหอดปลาวายเลยพี่น้อง แม่เฒ่าเจ๊สอมวาย
สบายดีเด้อค่ะพี่น้อง สอบวายพี่น้องเอ้ยมือแกงมือแกง มืออื่น
แกงแรงแกงมื้ออื่นบ่
มืออื่นแล้วก็มือค่ำ
ก็เมื่อเมื่อเช้าแกงเช้าเมื่อค่ำแกงสักค่
แม่ คือเมื่อแก้เมื่อต้มบ่แม่นของง่าย
ำสองคน โอ้ดาราเติบไปได้เนาะ
จะจอยเป็นคนง่ายพี่น้องครับเป็นคนสอน
หัวบ่ใหญ่เนาะ วางนะหัวใหญ่ๆได้ วางนะ วางอัน วางอันไม่เท้าตาได้อันเฮ็ดนะ
เออ
นี่ได้มีแต่หัวใหญ่
อืมเห็นหัวใหญ่ละห้องเลยไหม
ก็แล้วว่าทางนี้ก็เห็น น่ะของเฮานี่น่ะ
นี่แต่หัวใหญ่แล้วของมันอ่ะ
น่ะ
นี่คือบ่ไปซักเอาฉัน
ของเฮาพักกันเฮาลงทางลงมาทางนี้วนๆเลย
เอาสิว่าทางนี้มีเด้อก็บ่ว่า
กูนะอ้าแม่ มึงดูอีเจ๊เจ๊
จ้า มีแต่ห้วยใหญ่ถ่ายแล้วมัน
อ้าจะหัวใหญ่ๆของกู ปุ๋ยนา
ว่าใหญ่บ่
ห่างคอนน่ะ
<laughs> เจียวกับเรา ได้อยู่บ่ได้หลายบ่
สบายดีพี่น้องผูกยีน้ำยายให้ได้อยู่พี่น้อง
บุญเพลงห้องไปสอบเลยท่านน่ะเธอหล่อห้าแต่หัวใหญ่ๆได้บุญเพลง น่ะท่านนี้ก็หัวใหญ่คือกันนั่นแหละ
จอยบอกว่ามันไม่ชอบของใหญ่ไม่ชอบแต่ของเล็กแต่เอาใหญ่
เออ สอบของใหญ่หรือสอบของเล็ก น่ะเราบอก นี่นี่เราอ่ะ สับปลายน้ำซอสจอย
เว้ย มาคุดทีเดียวเฮ้ย
เน่น่ะหัวน่ะควัน
มันนอก
น่ะน่ะหัวน่ะ
น้อย
เน่มันสิน้อย
มาคุดไว้น้ำกัน
หัวบักใหญ่หนึ่ง
เจ้าซับข่อยซับบาดนี้
อืมเปลี่ยนกันซับ
เปลี่ยนกันซับ
เราป่าเราโคกพี่น้องเอ้ย หากินตามธรรมชาติ บ่พอเฮ็ดเนาะ แม่ตาได้เฮ็ดบักหลายนะพี่น้องเอ้ย หน้าหัวปลาโคก เขาเขี่ยหาเฮ็ดบ่จักนี่เฮ้ย แม่นั่นนี่เห็นแต่ห้อยตีนเฮ็ดนี่ จักเฮ็ดอีหยัง ป๊าดพี่น้อง
ขอไว้ใหญ่พี่น้องเอ้ย
เพิ่นผู้ได้เอาไปเหงามาอีกผู้ได้เพิ่นจังสิสอบง่าย ว่าบุญเพิ่นซับไว้ใหญ่ไว้ให้สอมพี่น้องเอ้ย
เบิ่งพี่น้อง นี่
ไว้ใหญ่พี่น้อง
สุดยอดตัวนี้พี่น้องอ้ามีหมากพร้อมนี่
แซ่บบ่เฮ้ย
นี่นี่นี่หมากแซ่บเลย
เคยกินติหมากปะนี่
เคยเขาบอกกินได้อยู่พี่น้องนี่ มีหมากเขาก็สิเห็นพี่น้องนี่
เป็นรสชาติแนวใด
หวานหวาน
กินแล้วบ่ตายแน่นะ
กินได้
เออ
หมากมันจะหวานหวานพี่น้องนี่หมากมันมันลูกงามกันเนาะนี่พี่น้อง
หมากงามงามพี่น้อง
แซงออกมานี่พี่น้อง
ถ้าประสาทประคมขอโทษขออภัยเด้อบ่เฮาอยู่ทางโฮมบ่บุญเพ็งอยู่ทางแดด
อันนี้มันยังดิบนี่มันยังแดงอยู่ กินไปแล้วมันกินหมากยังสุกดำ
ผู้ผู้เอาไปวางนะ เจ็บมากสิซ้อม
มาเพราะ
ป๊าด
สมวยกับมากระท่านเก็บน้ำเพิ่นก็ได้พ่ออ้อพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้อง อ้าวสาวหมวยข้าไปเอาหน้าเอิ้น
ๆตอนน้อยข้าแต่ไปเอาน้
มาทางนี้เพิ่นเก็บกันบุบัมบุบัม
เฮ็ดจะเต็มกระตา
ก็ได้เต็ม
ำเฮ็ดโพดโพพี่น้อง
เต็มทั้งเทิง
ทั้งลุ่มมันแม่นว่า
เฮ็ดปวก
แม่นไหว เอิ้นควันเก็บเฮ็ดเด้อเพิ่นก็ยัง
โพดโพ
อันนี้ก็คือหัววาย
เชยอยู่ได
สบายดีพี่น้อง สบายพี่น้องเอ้ย เมื่อยแห้งขนาด จับจนเสียมหักพี่น้องเอ้ย
ใช้เบิ่งดูน่ะเสียมหักมันเป็นอะไร
นี่พี่น้อง
ซับมาได้จะให้เป็นแนวนี้เนาะนี่
ซับหัววายคาหักไหมพี่น้องเอ้ย
อืม
เสียมดดหักพี่น้อง นะไว้ทำนี้ได้พี่น้อง
เบิด แนวกลวายบัดนี้เฮา
บ่ได้กลนไว้เลยพี่น้องเอ้ยบาทเนี่ย สิไปกลนให้แม่ทอนอนเจ้าเสียมเพิ่นแม่น้องเคนสิไปกลนให้แม่น้องเคนพี่น้อง
เอ้ย
เจ้าเสียมเพิ่นกลนให้เพิ่นเพิ่นกลนไว้บ่เป็น อืมเฮาก็มาสวมไว้ครับพี่น้องเอ้ยนี่
แล้วก็
อุ้ยเราเหือกตาแสบหูแสบตาพี่น้อง นี่แหละหากินตามธรรมชาติ เขาป่าเขาดงพี่น้องเอ้ยบ่อนบ่ค่อยมาก็ได้มา นี่โควิดมาพี่น้องเอ้ย ว้าวโธ่
มาตั้งแต่หกโมงเนาะ
มาแต่หกโมงเช้า
เพราะว่า เพิ่นท่านได้เปิดด่าน เจ็ดแปดโมงแล้วเขาเจ้าปิดด่านเนาะพี่น้องแถวบ้านแต่ละบ้านแต่ละบ้านเขาเจ้าขันว่าขันเขาเจ้าปิดโควิดเว้นซะ
เมื่อยแห้งขนาดเลย
เพิ่นก็ป้องกันไว้ บ้านเฮาก็ปิดคือกันเนาะ
บ้านเฮาก็ปิด
มื้ออื่นบ่าวบุญเพ็งก็ถูกยามอีกแล้วพี่น้อง
ถึงงามบ่มื้ออื่น
อืม
โอ้ย ไปชวนแบบผู้เทพไปหาขี้ซี่พี่น้อง
บุญเพ็งถูกยามมื้ออื่นพี่น้องยามแบบ ลัดหนทาง
ยามบ้า
ปิดบ้าน
ยามคนในบ่ให้ออกคนนอกบ่ให้เข้า
แม่น
ไปชวนแบบผู้เทพไปหาขี้ซี่พี่น้องเลย มีเงินสิบัดเติมเงิน มาแห้งขนาดเลย
พู้นแหละมื้อวันที่สิบเอ็ดมื้ออื่นวันที่สิบแต่ว่า มื้อวันที่สิบเอ็ดก็ ถูกจุใหม่อีก
ไปที่ขับมาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ซับปุยนาเด้อพี่น้อง
เปลี่ยนเป็นจุเป็นจุ
ลาไปก่อน
เบิ่งเอานี่พี่น้อง การทำมาหากินช่วงโควิดพี่น้องเอ้ย ก็สิแนวนี้แหละแม่น
ประมาณนี้เนาะ เขาป่าเขาดง
แต่ก็แซ่บกว่าซื้อเขากินอยู่เลยพี่น้องแบบมาหาเองหาโดยโดยเหือโดยแห้งนี่เนาะ
แม่
มันมันแบบมันสดแบบมันอันนั้นนะ
เดี๋ยวกินแบบสดๆพี่น้องเอ้ย
แม่นเมื่อกระปอกแกงเลย
วายโคมของหมักของแม่พี่น้อง
ผู้ใดที่บ่กินหวายบ่กินหยังก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องมันเพราะว่ารสชาติมันสิขมนะพี่น้องหวายอันนี้
หมักหมักจะได้พี่น้อง
แต่ว่าบ่าว บ่มันเพ่งก็ถือซับเอาหัวอิหยังเกาะเขาเอิ้น
หัวปลาโค
บ่โคตรตัวมันบ่ขมบ่ได้ไปแกงใส่น้ำพอกินได้นะพี่น้อง
เสียมกะฮักพี่น้องจักเฉียดได้บาดนี้พี่น้อง อืมเหลือกหูกับตา
อ่ะส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องถ้าเบิ่งอีกตอน
ถ้ารุ่นเบิกต้นกราฟพี่น้องมาเบิกใกล้ๆดูพี่น้องในซ้ำนี่เลยเฮากัน
ต่อไปนะพี่น้อง ใครจะได้พ่อแกงนี่
บ่เสียมฮักพี่น้อง ได้พอแกงเลยพี่น้อง แม่ขนุนก็ได้พี่น้องเอ้ยนี่นี่จกหยา นี่พี่น้อง
มันขนุนตัวเดียว
ตัวหนึ่งเสียมฮัก
ปลาวายเนาะพี่น้องแม่นปลาแม่ขนุนอ้าวซ้ำนี้แล้วเนาะพี่น้อง ไปมักกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ
ไปที่เขาไปติดตามก็ขอบพระคุณอย่างสูงเนาะ
ไปแล้วมันยังทางด่ามาทางใต้ด่า
เมื่อยแห้งพี่น้อง ป้าของป้าหมวย
สบายดีพี่น้อง
ป้าเฮ็ดก็ได้พี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
อ้าเฮ็ดเปิงขาวแป๊บนะใช่นี่
นี่แล้ว
ของป้าหมวย
ให้เห็นถูกมานี่แหละเก็บมอง
ไฟเผื่อก็มีตัวใหญ่
ใหญ่ย่อนเปลือก
ๆของแม่ตาเป็นยังก็โจนเคิงกระตาพี่น้องจานผ่านอยู่
ข้างลุมนะไว้
เอาลุมวายบ่
อืม เฮ็ดดังโลกขโมยกับงานได้
เสือกเผือกคือสิมาบ่ทันเลย
เขาไปนี่บ่เจ้า
เฮ็ดหยังบ่าวควัน
เนื้อน้ำหมกไว้ได้บ่เจ้า
จ้าสบายดีพี่น้อง
ลูกแม่ตา
สบายดีพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนสมองสบอเด้อมาเศร้าห่มพี่น้องหิวข้าวได้ตอน
บ่ายโมงเลยเนาะหิวข้าวเลย พากันมารวมกัน ป้าแม่เฒ่าเจ๊หน้าแดงจึงคืง เออเปิดจะฆ่าอีหยังบัด
ดอกเดียวเด้อค่ะ
เป็นได้ไหมเฒ่าเมื่อยแห้ง
เมื่อยแห้งฮะ เจ็บจ้าแล้วมีแต่ลูกกำลังซับไหน
นี่ได้นี่แม่เฒ่า สอมต่อ โอ้ย เออ แถวนี้ไปตาเฮ็ดละโงกสิออกเนาะ
เฮาบ่ได้เฮ็ดเฮาก็เก็บเอาผักติ้วที่เนาะ
เอาเก็บอะไร
เอาสับปนาเต็มกระตา
คือบ่ชอบ
ยังบ่ทันสอบสอบให้แม่เฒ่า
โอ้มันงามกระดอกกระเดี่ยว
สับมาตามทาง
เออ
หลังจากที่ซับไว้เมื่อยพี่น้อง พักเที่ยง
สบายดีพี่น้อง
พักเที่ยงกินข้าวพี่น้องเอ้ย
หอมกัน
กินข้าวน้ำกันน้ำกันเที่ยง
มีปิ้งไก่ มียอ มีปลาทูอุ้ย มีกล้วย
หมวกเลยใช้ว่าหมวกนั่งอะนะ
มีกล้วย มีหมักม่วง หมักม่วงคอยอยู่กระสอบด้วยยังบ่ทันไปเอา
กระสอบข้างหลัง
เออเอามาเนี่ย
มองลิฟต์บ่
เออจกเลย
เอามาเนี่ยสิสอบไว้เห็น
ข้าวอันไผอิ่ม
ไว้เพิ่นสอบ
ข้าวเขาก็ยังหลายหลายไปกินบ่อิ่มก็เอาเด้อ
น้อง
บ่ไปย่างเผื่อมื้อหิวอีกดอก สิพาไปแหวซ้ำยอด
เออ เด่นเอาให้ ผูดโปกเสดินอีกหม่วงแล้วก็
ไปเยอะแบกอะ
หมักม่วงหมักม่วง
ป้าบักม่วง
สรรพคุณ
น้องแม่น้องเทหน่อยสิไปแหวซ้ำยอดพักที่โอ้ซั่น อยู่หน้าละข้างห้องมาดูกันสอบไว้
ทั้งมวนทั้งเมื่อยเนาะ
วายเพิ่นนี่นะแม่มาห้ามเบิ่งแม่เพิ่นสิ
เลือกอร่อย
กินข้าวนำกันหลายคนพี่น้องเอ้ย
ยอดมันละหักเบิดเลย
แซ่บ
เขาแล้วอิ่มแล้วเพราะว่า
ถ้าว่า
เอาแล้วเนาะก็ได้
สรุปวายหรือว่าหัวขาป่าวะ
ร่อย น้องว่ากินแล้วสิได้แห้งเพราะว่าร่อย
หล่นซองม่วงมึงอย่ามาโซนผากกูเลยเด้อ
อืมม่วงแผ่น
มันโดน
ซีหมองดูสรรพคุณนะแซ่บหรือสม
ใส่น้ำตาลสองโล
แซ่บได้อันนี้
เอ๊ะใช่มันนะมันแข็ง
ได้กินแล้ว
น้ำตาลสองโลเจ๊
มันบ่สมแม่นบ่
ม่วงแผ่นน่ะ
มันมันมันค่ะว่ะ
เออ
เดี๋ยวนะ
ใช่ไหม มันมันเป็นยากได้บางหม่อง
อืม มึงก็เห็นเป็นนะเสียวเนาะ
เอ๊ะใส่นั่น
ไปพากันมาเห็ดอยู่โน่นสูงโหลด
แต่มันเลืองให้คนน่ะแต่มันเลือง
ควรกันมาได้
มันโป่งนั่น
เป็นหยัง
ตามัน
ใส่น้ำตาลอยู่เจ้าเห็ดนะสาวจอย
มันเป็นยากเลยเห็ด
ยังมึง
ฮะ
ใส่น้ำตาลอยู่
มะม่วงแผ่น
ใช่อยู่
อีแม่จะมาจมมาคืนเดี๋ยวมันเห็ดผักแล้วอ่ะ
มองแผ่น
บ่
เป็นหยัง
มันเป็นหยัง
เราจะมาทอดโฮมกันมาคืนกระโตกกองกองอยู่กระโตกสแตนเลสบ่ใส่ไปไปใส่พลาสติกแล้วอ่ะ
ตากแดดมันแตกคนเงินกระตกแล้วแตก
ตากแดด
เออ
กระโตกกับสแตนเลสไปสามสิบ
ไอ้คือว่าใส่ใส่กระโตกเล็ก
เอ้ใส่กระทงเรื่องแน่กระทงย่างแน่
โอ้ยใส่กระโตกเล็กมันเถอะ
แล้วมันกระโตกแล้วอีเมลเป็นสามสิบใบ
อืม
เอาไปใส่กระตุกย่างมา
บ่เรื่องเห็ดมะม่วง
มะม่วง
สอง
แผ่น
ละลาย
ใบเลย
พี่น้อง
นะบ่ได้ลายปะโทบ่
บานี้สะเพิ่นกวนกันไว้
มะม่วงกวน
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
เอาพวกความอะไร
อืมเราจะมี
เอาเห็ด
ตบท้ายด้วยของหวาน
ยินบ่ต้มจนน้ำมันบก
อืม
น่ะเอ้หาอ้ามซีบุกบุกเลย
เฮ้ยบ่เป็นเห็ดเพิ่นข้าวลุ่มลวกกัน
เอาเห็ดให้อีกทีหั่นน่ะ
สองคนเห็นไหมเนาะอืม
สำหรับคลิปนี้ก็ไปที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์
เขาล่างไม่ได้เด้อเบื่อ
นี่ตอนนี้ก็ล่างคือกันตอนเอาน่ะ
กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง
อยู่ในถุงนี่เด้
พบกันคลิปหน้า
ผง
กับสบายดีบ่สุขุสุคนเนาะ
ไปน้ำ ไม่ได้ใส่ถุงยาง
ปิดเลย
ลาบ่สวัสดีพี่น้อง
สูตรมันเยอะ
ก็ล่าไว้แต่หา